บริษัทควอนตัมเฮลท์แคร์ไทยแลนด์จำกัดผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาล คลินิกผิวพรรณและความงามชั้นนำของเมืองไทย ฉลองความสำเร็จครบรอบ 10 ปีครั้งยิ่งใหญ่ในงาน Celebrating the Decade of Excellence หลังทำผลงานได้โดดเด่นท่ามกลางสถานการณ์ที่ท้าทาย สร้างปรากฏการณ์ยอดขายเติบโตกว่า 1,000 ล้านบาท เพื่อแสดงความขอบคุณกลุ่มโรงเรียนแพทย์ โรงพยาบาล คลินิกผิวพรรณและความงามชั้นนำของเมืองไทย ที่ให้การสนับสนุนในความสำเร็จด้วยดีเสมอมา พร้อมให้ความสำคัญกับตลาดธุรกิจเครื่องมือแพทย์ด้านความงามของเมืองไทยอย่างต่อเนื่อง เดินหน้าต่อยอดขยายสู่กลุ่มธุรกิจใหม่เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าในธุรกิจความงามและสุขภาพ ให้ครอบคลุมทุก segment รองรับการเติบโตอย่างยั่งยืน
저희 회사의 10주년으로 고객 여러분들께 감사함을 전달하고자 이 행사를 준비하게 되었습니다.
ค่ะก็ก่อนอื่นเลยนะคะเนื่องจากปีนี้เนี่ยครบรอบ 10 ปีของ Quantum Thailand นะคะแล้วก็เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าทางพันธกิจนะคะที่เป็น partner กับ Quantum มานะคะก็ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนกับ Quantum มาเป็นอย่างดีค่ะ
더불어 저희 회사의 mother company인 파라곤 케어를 소개시켜 드리고 저희 회사가 사명이 변경되는 것을 고객 여러분들께 미리 알려드리고자 하기 위함입니다.
แล้วก็อยากจะใช้โอกาสนี้นะคะขอประกาศให้ทุกท่านได้รับทราบค่ะว่าต่อไปนี้นะคะ Quantum Healthcare Thailand เนี่ยก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น Paragon Care แล้วค่ะ
우선 퀀텀 헬스케어의 지난 10년 그리고 10주년을 축하드리고 그리고 저희와 함께 클래시스와 함께 성공적인 비즈니스를 10년 동안 해주신 거에 대한 감사 인사를 드리는 바입니다.
ก่อนอื่นเลยค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับทางควอนตัมนะคะที่ดำเนินธุรกิจมาในประเทศไทยเนี่ยครบ 10 ปีแล้วค่ะแล้วก็รู้สึกแสดงความยินดีแล้วก็อีกอย่างคือรู้สึกขอบคุณมากๆค่ะที่ 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราร่วมทำธุรกิจด้วยกันมาเป็นอย่างดีค่ะ
퀀텀 헬스케어는 클래시스의 태국의 독점 대리점입니다. 저희와 지난 10년간 성공적인 비즈니스를 잘 만들어 왔고 향후 런칭되는 여러 가지 제품들이 있을 텐데 그런 부분들을 같이 태국 시장에 잘 협력해서 태국 시장에 좋은 제품들 그리고 좋은 시술들이 소개될 수 있도록 같이 하려고 합니다.
ค่ะก็ทางคลาสสิกนะคะกับควอนตัมเนี่ยก็คือเป็น partner ทางธุรกิจที่มีความภักดีกันตลอดมานะคะแล้วก็ตลอด 10 ปีเนี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณควอนตัมด้วยนะคะที่คอยสั่งเครื่องเนี่ยนำเข้าเครื่องมือดีๆเนี่ยเข้ามาพัฒนาในประเทศไทยตลอดเลยค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะก็ทางคลาสสิกเนี่ยก็สัญญาว่าจะพัฒนาเครื่องมือทางการแพทย์คิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมาให้กับคนไทยได้ใช้กันอีกในอนาคตด้วยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ ก่อนจะพูดถึงความสำเร็จก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะ ที่เป็นแรงสนับสนุนจนให้ปีที่ 10 ของเราเนี่ยค่ะมีความสำเร็จถึง1มากกว่า 1,000 ล้านนะคะ ก็คือประมาณ 1,500 ล้าน ซึ่งสินค้าที่เราจำหน่ายอย่างที่บอกนะคะ ก็คือเป็นสินค้าของ Classys ก็คือทำให้เราเนี่ยเหมือนกับเป็นผู้นำในด้านของการยกกระชับนะคะมันเป็นอันดับหนึ่งของตลาดเลย เพราะว่าเราได้ Market Share นี่เป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เนื่องจากว่าอย่างที่บริษัทจะมีการเปลี่ยนชื่อนะคะ ก็คือเป็น Paragon Care เนี่ยเราก็จะมีการลงทุนเพิ่ม แล้วก็จะมี Product ที่มีคุณภาพ แล้วก็เป็นที่น่าสนใจสำหรับกลุ่มตลาดเหมาะกลุ่มตลาดคนไทยเนี่ยเข้ามาด้วย ก็ในปี 2568 เนี่ยก็ขอให้ทางพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยช่วยมาติดตามงานเปิดตัวสินค้าใหม่ๆ ในปีนี้ด้วยนะคะ ก็เนื่องจากว่านะคะตลาดของความงามในตอนนี้นะคะ ตลาดค่อนข้างที่จะมุ่งเน้นไปเรื่องของการชอบใช้ในเรื่องของสารเติมเต็มนะคะ เราก็เลยเล็งเห็นว่าเราไปพบบริษัทหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ แล้วก็การผลิตเนี่ยมีนวัตกรรมที่ปลอดภัย แล้วก็ ปลอดภัยแล้วก็เวลาใช้เนี่ยค่ะมีความเสี่ยงน้อยมาก แล้วก็ผลข้างเคียงน้อยมาก ซึ่งชื่อสินค้าก็คือลอเลียนนะคะ ก็อยากจะให้ทางพี่ๆทุกท่านเนี่ยคอยติดตามกันต่อ แล้วก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ทั้งแพทย์แล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้ด้วยนะคะก็เนื่องจากว่าเราจะมีการ rebrand เป็น Paragon Care นะคะ แต่ยังไงเราก็ยังคงเป็นอันดับหนึ่งของแบรนด์ยกกระชับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง Ultraformer 3 Ultraformer MPT หรือตัวเครื่องเทคโนโลยีใหม่ของ Monopolar F อย่าง Volnewmer ที่ตอนนี้เป็นเทรนด์มาก ที่เรามีคิมซูยอนเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ยังไงยังไงก็ฝากให้ทุกท่านเนี่ยติดตาม แล้วก็อุดหนุนสินค้าทั้งในคลินิก แล้วก็partner ของเราสำหรับปีนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ